เอกมอเตอร์เมืองคอนนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้และองค์ประกอบของตัวรถตัดหญ้านั่งขับรุ่น X ยี่สิบ Pro นะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะเป็นสวิตช์กุญแจฝั่งขวามือนะคะ จะเป็นสวิตช์ off run นะคะ ตัวต่อมาจะเป็นสวิตช์เปิดปิดไฟค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นสวิตช์สตาร์ทนะคะ ต่อมาจะเป็นสวิตช์กุญแจค่ะ ใช้ใช้ในกรณีที่สตาร์ทเครื่องยนต์ขับนะคะ ต่อมาจะเป็น คันเร่งนะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายมือนะคะ สวิตช์ตัวแรกจะเป็นสวิตช์ เปิดปิดไฟสูงต่ำนะคะ ต่อมาจะเป็นไฟเลี้ยวค่ะ ต่อมาจะเป็นแตร ด้านหน้านะคะ จะเป็นสวิตช์สตาร์ทเครื่องยนต์ตัดนะคะ ต่อมาจะเป็นโช้คนะคะ ใช้ในกรณีที่เครื่องยนต์สตาร์ทติดยากนะคะ สวิตช์กุญแจด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นสวิตช์กุญแจของตัวเครื่องตัดนะคะ ต่อมาจะเป็นเบรก คันเกียร์นะคะ ด้านบนนะคะจะเป็นคันเกียร์ หนึ่งสองสามนะคะ ต่อมาจะเป็นคันเกียร์เดินหน้าถอยหลังค่ะ ตัวถาดใบตัดนะคะ สามารถปรับระดับความสูงต่ำได้ด้วยระบบวินไฟฟ้านะคะ ตัวใบตัดห่างจากพื้นประมาณ สามถึงสี่ เซนนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าไม่ใช้งานตัวรถนานๆนะคะ แนะนำให้ปิดสวิตช์ตัดระบบไฟของตัวรถนะคะ ตัวรถรุ่นนี้นะคะ ถังน้ำมันสามารถบรรจุได้ถึง สิบ ลิตรนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ใช้งานในสวนนะคะ ตัวถังสามารถ ขนาดมีขนาด สิบสาม ลิตร แต่แนะนำให้ใส่น้ำมันแค่ สิบ ลิตรนะคะ ในส่วนของกระบะด้านหลังนะคะ ตัวกระบะสามารถรับน้ำหนักได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลนะคะ ตัวรถขับเคลื่อนด้วยเพลาท้ายนะคะ ในส่วนต่อมานะคะ จะเป็นวิธีการดูแลบำรุงรักษาของตัวเครื่องยนต์รถและเครื่องยนต์ตัดนะคะ ตัวรถนะคะแนะนำให้ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ครั้งแรก ยี่สิบ ชั่วโมงแรกต่อไปนะคะ จะเป็น ห้าสิบ ชั่วโมงถัดๆไปนะคะ สามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้เลยค่ะ ทั้งตัวเครื่องตัดและตัวเครื่องขับนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องขับนะคะ ตัวรถนะคะจะใช้น้ำมันเครื่องสี่จังหวะนะคะ เป็นน้ำมันเครื่องของมอเตอร์ไซค์ทั่วไปได้เลยค่ะ ตัวเครื่องยนต์นะคะ จะเป็นเครื่องเบนซินสี่จังหวะ ลูกค้านะคะ สามารถใช้น้ำมันขนาด ศูนย์จุดแปด ลิตรได้เลยค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องตัดนะคะ ใช้น้ำมันเครื่อง โฟร์ ที เหมือนกันค่ะ แต่กรณีที่เครื่องตัดนะคะ เราแนะนำให้ใช้ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ กรณีเป็นของเครื่องตัดนะคะ ตัวเครื่องตัดกับตัวเครื่องยนต์รถนะคะ จะแยกกันขนาดน้ำมันเครื่องนะคะ จะไม่เท่ากันนะคะ ในส่วนของตัว เติมการเติมลมยางรถล้อหน้าและล้อหลังนะคะ ล้อหน้าเราแนะนำให้เติมแค่ สามสิบ นะคะ ล้อหลังก็คือ สามสิบห้า ได้เลยค่ะ ในส่วนของการล้างตัวเครื่องยนต์นะคะ หรือเวลาหลังจากที่เราไปทดลองตัดแล้วนะคะ แนะนำให้ใช้แค่สายยางฉีดน้ำเพื่อที่ ล้างหญ้าออกอย่างเดียวนะคะ หลีกเลี่ยงระบบไฟนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้เครื่องฉีดน้ำแรงฉีดนะคะ เนื่องจากจะทำให้ตัวสายไฟนะคะ เข้าน้ำและอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟได้ค่ะ วิธีการใช้งานและวิธีการรักษาบำรุงรักษาตัวรถนะคะ ก็มีเท่านี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เอกมอเตอร์เมืองคอนทุกสาขาค่ะ เรามีบริการจัดส่งถึงบ้านค่ะ